ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ KAN Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจกูด้วย ไม่มีใครกดติดตามเลยไอ้สัส เฮ้เฮ้เฮ้อย่าพึ่งก่อนจะไป intro ขอฝากกลุ่มไว้หน่อย Hotel Thailand ที เอช เป็นกลุ่มของก้านเองอย่าลืมไปเข้ากันเยอะๆนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ เจ้ามาตัวน้อย เจ้ามาตัวจอย ลา เจ้ามาเปรียมน้ำใจ มิตรภาพความหมายเป็นเช่นไรอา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  ฟ้ายังมีมน ฝนยังมีวันแลง สลากยังมีกินแบ่ง ถ้าหากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทาง เอ้ากราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับ KAN Channel กันอีกเช่นเคยวันนี้ก็อยู่กับเกม Hotel Hideaway นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวตู้ My State Emporium นะครับผมนะ เป็นตู้ที่เข้ามาใหม่ในดาดฟ้ารุ่งอรุณนะครับผมนะ ก็เอาจริงนะมันก็เป็นของเดิมๆแหละที่มันเคยมีมาก่อนๆแล้วใช่ไหมล่ะเนี่ยเช่นทรงผมไอ้พวกเนี้ยแหละผมมีมาต้องนานละใช่ไหมอ่าตัวนี้นะ ก็ไอ้พวกกางเกงพวกอะไรเนี่ย มันมันเป็นของที่เราคุ้นตาอยู่ละแต่ตู้มันเพิ่งเอามาเพิ่มนะครับผมนะนี่ครับ ของบางอย่างก็บางคนก็มีแล้วนะครับผมบางคนก็ยังไม่มีเนาะเออก็เป็นของเก่าของใหม่ผสมกันไปนะก็ลองมาดูกันนะครับว่าตู้นี้มันจะไปตอนไหนนะครับ หรือมันจะไม่ไปเนาะก็อยู่ใน ดาดฟ้ารุ่งอรุณนะครับผม ก็มาดูได้เนาะ My Step Emporium นะครับผมนะเป็นตู้ที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะผมก็ลืมรีวิวไปเนาะผมไม่รู้ว่ามันเข้ามาวันไหนช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมนะก็หวังว่านะไอ้ตู้ My Step Emporium เนี่ยหรือตู้อะไรนี่แหละไอ้ความลึกลับของ Emporium นะครับผมนะว่ามันจะไปตอนไหนนะครับผมเนาะสำหรับไอ้ตู้นี้นะแต่ผมคิดว่านะมันไม่น่าไปนะครับผมแต่น่าจะอยู่แบบนี้แหละเนาะแต่อาจจะมีของใหม่ๆน่าจะเพิ่ม เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมนะอาจจะมีของใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสำหรับไอ้ตู้นี้นั่นเองเนาะเราก็ลองสามารถมาเลือกรับชมกันได้เนาะของที่เพิ่งเข้ามาอาจจะน้อยหน่อยก็ว่า เพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาในไอ้ไอ้ดาดฟ้ารุ่งอรุณไงเนี่ยครับผมไอ้ตัวสูงสุดเลยนะดาดฟ้ารุ่งอรุณนะครับผมนะก็เพิ่งเข้ามานั่นเองเนาะสำหรับส่วนของ วี ไอ พี นะผมก็ตั้งแต่เล่นมาผมก็ยังไม่ได้เคยขึ้นไปเลยนะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรนะสำหรับ วี ไอ พี เนาะเดี๋ยวไว้เรามีเงินเติมนะครับผมนะเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปดูนะครับผมนะก็ <laughs> เออนะก็เอาจริงจะว่ามีมันก็มีนะแต่ไม่อยากเติมนะผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มนะมันเป็นการที่มันจะสิ้นเปลืองนะครับผมนะ วี ไอ พี เนาะสำหรับใครมีเงินก็เติมได้เนาะ วี ไอ พี ก็ลองขึ้นไปดูกันนะครับผมถ้ามีคำถามอะไรอยากถามมาก็สอบถามมาได้เนาะก็สำหรับตู้นี้มันก็เข้ามาใหม่ใช่ไหมล่ะอ่าเนาะเราก็ลองติดตามดูไปครับผมว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาอีกนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ติดตามรับชมKAN Channel มาโดยตลอดนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ